หากคุณเล่นเกมแล้วปวดตาแล้วก็เราขอแนะนำ Ophtus Zero ใส่แล้วสบายตาเล่นเกมไม่นานขึ้น ขาแว่นบางเบา ใส่กับหูฟังแล้วไม่เจ็บหู เลนส์สีเหลืองอ่อนช่วยเพิ่มความสบายตาขณะมองเห็น วัสดุทนทานสุดพรีเมียม สามารถสั่งซื้อทางลิงก์ทางใต้คลิป ใช้ Code Skylaxy รับส่วนลดทันที100 บาท หากเพื่อนๆชอบใจคลิป 1 บาทปะทะ 1 ล้านบาท แต่ไม่ได้กด Subscribe ผมขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะคนที่ชอบดูแต่ไม่กด Subscribe มากกว่า 60% ขอทุกคนช่วยกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมและก่อนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมและลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการลงคลิปใหม่ถ้าทำหมดแล้วก็รับชมคลิปได้เลยครับผม เฮ้ย เมืองแสนสงบสุขที่ไม่มีลูกค้า เฮ้ยเบื่อก็เบื่อต้องมานั่งเฝ้าร้านอีก เฮ้ยพูดมากนะเฝ้าร้านไปครับครับครับเฮ้ย ไม่มีอะไรทำเลยลูกค้าก็ไม่มีตังค์ก็ไม่มีใช้ด้วยเฮ้ยใช้งานฟรีเนี่ยฮะลุง ไม่ใช้งานฟรีเดี๋ยวแต่ก็ได้ตังค์อีกนะถ้าแกเป็นผลงานนะผลงานอะไรลุงผมไม่มีผลงานอะไรอย่างเนี่ย เฮ้ยทำแต่อุปกรณ์เลยฮะ หวังว่าคงจะมีลูกค้าเข้ามานะ เฮ้ยก็ว่าอย่างนั้นนะเฮ้ยตัวเอ้ย สวัสดีครับผมมีใครอยู่ไหมครับเฮ้ยเสียงคุ้นๆเอ้าไอ้นุ๊บเอ้าว่าไงเอ้ยนี่เพื่อนของเอิร์ธเหรอใช่ครับเพื่อนเอิร์ธเองครับเอ้ยเอานุ๊บทำไมเนี่ยฮะชวนไปเที่ยวเหรอเอ้ยดีเลยโอ้ยเดี๋ยวเขามาถามอะไรบางอย่างเขาไม่เที่ยวอ๋อโทษทีครับ นุ๊บไปทำไมนุ๊บ พอดีว่าฉันมีงานต้องทำอ่ะงานอะไรเหรอเฮ้ยบอกได้เลยเพื่อนช่วยงั้นเลยก็ใช่ไหมนี่คือไม่ต้องการทำ pickaxe นะ pickaxe เหรอที่ขุดเนี่ยเหรอ ใช่นะพอดีว่าฉันไปรับเหมามานะรับเหมาเหรอพอดีต้องการว่า pickaxe มาจำนวน64อันนะ64อันโอ้โหงานกลัวๆอย่างเงี้ยก็ทำดีว่ะเฮ้ยใช่ไหมทำผิดใช่ไหมโอ้นี่ลุงโยนงานให้ผมเหรอก็ใช่อะสิก็เอ็งว่างนี่นะ ดุยลุง จะทำไหมเอิร์ธทำ มีติปปะติปได้เดี๋ยวให้ติปเดี๋ยวให้ติปโอ้โหเยี่ยมเลยนี่แหละสิ่งที่รอคอยมานานโอ้ยเอาละไม้อยู่หลังห้องนะเราใช้เวลาทำเมื่อไหร่อ่ะก็ประมาณสักวันสองวันอ่ะได้เลยเพื่อนเดี๋ยวสักวันสองวันเดี๋ยวฉันมาเอานะ ได้เลยเลยเพื่อนโอเคเพื่อนเจอกันนะราคาประมาณนี้นะเพื่อนนะได้เลยเพื่อนโอเคโอเค ไปแล้ว <laughs> หัวเราะอะไรอ่ะ <laughs> ว่าแต่เป็นทำไงลุงฮะ นี่แกทำไม่เป็นหรือไงอ่ะก็ทำเป็นแต่ลืมไปแล้วอ่ะโอ้ยไปเอาไม้มาครับครับครับ64แล้วเหรอมันจะพอวะเนี่ยเฮ้ย เอาละโอ้ยเยอะแยะหมดเลยอ๋อนี่ไงเอ๊ะ ลุงครับลุงเอาว่าไง ไม้จะหมดครับลุงสมิธโอ้ยไม้หมดไปตัดไปเลยขี้เกียจตัดอะลุงไม้นี่ไม่มีเลยโอ้ลุง เฮ้ยแล้วแกทำยังไงอะ เอ้ยเอาว่าลองทำดูก็ได้ ลุงนี่ดินเหนียวใช้ไหมลุงดินเหนียวเหรอไม่ใช้เอามาใหม่อะ งั้นลุงผมขอลองทำอะไรเดี๋ยวลุงนะ ในเมื่อทรัพยากรเราจำกัดใช่ไหมลุงเราลงไงต่อ ก็เอามารวมไงลุงจะบ้าหรือไงฮะไม่ได้บ้าลุงเชื่อผมดิมันต้องรวมได้เชื่อผม นี่เลยนี่แน่แบ่งอย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้นี่เลยมันจะได้นะเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรกันนี่มันคือรายการ ไปหมดแล้วอู้ อะไรกันกล้ามองเนี่ยฮะ มันคืออะไรอ่ะไม่รู้ว่าลุงมันเหมือนอะไรอ่ะดินเหนียวสุกไม้เหรอโห มันนี่มัน DIY นะเอ้ยนี่แกผลงานเนี่ยเอ้ยนี่ผลงานผมเหรอโอ้ยเฮ้ยเจ๋งเนี่ยจริงไหมเนี่ยเฮ้ยจริงนี่ผลงานแกนะโอ้ยผลงานเลยเหรอโอ้ยลุงชมเลยลุงนี่ไง ลองคราฟหน่อยดีกว่า แต่ไงต้องตัดไม้เนี่ยลองคราฟ pickaxe ดูฮึบ ฮึบโอ้ pickaxe level F เหรอ น้ำมันเลเวลกากสุดเลยเนี่ยยังว่าผมนะลุงผมอุตส่าห์ craft มาได้ เฮ้ยเอา craft มา ถ้าเนี่ยได้สัก 4 อันพัมโอ้ยไม่เคยเจอ pickaxe มาก่อนเลยไหนดูดิเอาได้ป่ะลุง โอ้ย pickaxe มันคืออะไรกันเนี่ยนะ ไม่เหมือนของทั่วไปเลยที่ขุดเนี่ย ใช่ไหมลุงเกรด F นี่มันกากสุดแต่ว่ามันก็น่าทนทานลุงนะอุ้ย ค่าทนทาน 99,099 โอ้ย นี่มันประวัติศาสตร์เลยเนี่ยที่แกจะสร้างมาได้นะถึงมันจะกากเถอะนะนี่ลุงประชดผมไม่ได้ลุงเปล่าไม่ประชดจริงๆนะจริงๆนะลุง เอาไงลุงเอาไงดี งั้นแกก็เอานี่ไปค้าไปส่งเลยก็ได้นะเอางั้นเลยลุงงั้นเลย นี่คือผลงานชิ้นแรกนะถ้าเอาไปขายแล้วเนี่ยแล้วเขากลับ feedback หรือว่ายังไงเดีย ผลตอบกลับดีใช่ผลตอบกลับดีแล้วนายนะแกก็ได้ตังค์แล้วผลงานร้านเนี่ยได้ดังขึ้นนะโอ้ยอย่างนั้นเลยลุง โอ้โหงั้นผมต้องไปตัดไม้เพิ่มไปลุงไม้นี่เลยเนี่ย นะไปตัดไม้มารีบนะส่งพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ลุงผมไม่มีเวลาพักต้องดูแลร้านนะเธอน่านะถือว่าทำเพื่อหลานทำเพื่อลุงนะ ได้ลุงโถเอ้ยไปตัดไม้ก็ได้วะ โถ
2,000 years later.
เฮ้ย โอ้ยหนัก ฮึบโอ้ยยกอะไรมานะโอ้ย สวัสดีครับลุงโอ้ยสเหรอไวจังเลยอ่ะนี่ลุง เฮ้ยเกรด F มาเลยเนี่ย แหมความทนทานนี่บอกเลยว่าใช้นี้ยันชาติหน้าลุงก็ขนาดนั้นเลยนะขนาดนั้นเลยลุงขนาดพี่เพชรเนี่ยยังแค่ 2-3 หมื่นเองอันนี้ตั้ง999 99,099โหนี่ทำสดึกเลยเนี่ย โอ้ยตอนคืนโคตรสวยงามเลย ใช่ไหมนะเอาละ ทีนี้แกก็ไปพักได้นะครับคุณลุงครับคุณลุงนี่ใจนี่ลุงโอเคผมขอฝากนี่ลุง เอาได้เลย แล้วลุงจะนอนไหนลุงอีกสักพักหนึ่งอะฮะขอทำอะไรสักอย่างก่อนอย่างนั้นเลยลุง เอ้ยเดี๋ยวก่อนอะไรลุง ลุงมีเรื่องเราจะบอกฟังเล่าให้ฟังเล่าให้ฟังอะไรไหนเรื่องเดี๋ยวเรื่องนี้ลุง อ๋อเรื่องมีอยู่ว่ามีชายคนหนึ่งนะแต่ขอบของที่ขุดในตำนานที่สามารถลบภูเขาไว้ทั้งภูเขาไว้นะ แล้วไงต่อลุงก็ที่เราอยู่ที่เนี่ยก็คือที่เขาเนี่ยมาขุดเป็นภูเขาแล้วเป็นทางเดินเอาไว้ และเป็นหมู่บ้านแห่งนี้นะอ๋อที่ตำนานหมู่บ้านใช่ไหมเนี่ยใช่นะ นี่แหละตำนานที่นี่เลยนะนั่นแหละเธอก็เหมือนมีพรสวรรค์นะพรสวรรค์ที่จะสร้างครับเปล่าที่จะทำพังโอ้โหเกือบดีลุงเฮ้ยไปนอนลุงฝันดีฝันดี เฮ้ยอารมณ์เสียว่าเสียหายไงเฮ้ยตัวเอ้ย เจ้าเด็กนั่นก็มีฝีมือไปเร็วนะ อนาคตไปเร็วนี้เจ้าทำได้แน่เลย เฮ้ย เมื่อไหร่นุ๊กจะมาวะเนี่ย เฮ้ยอ๋อไหนไงหมดละไหนไหนลุงเฮ้ย มาไวเลยโหมาพร้อมกับกล่องทองด้วย ว่าไงเอิร์ธฉันรอตั้ง2 วันนะไหนขออีว่าอันนี้เลยเพื่อนนะเฮ้ยมันคือ pickaxe สูตรพิเศษของฉันเอง สูตรพิเศษเหรอไหนมันใช้อะไรบ้างฮะใส่ไข่เปล่าไม่ใช่อย่างนั้นพิเศษใส่ไข่บ้าอะไรอะที่พิเศษบอกว่าเนี่ยของดีมากนะขนาดนั้นเลยเหรอ ความทนทานทนมากนะทุบนี่ไม่เป็นไรเลยขนาดนั้นเลยโอ้โหน่าจะดีจริงๆเนี่ยเอาล่ะนี่คือของนายนะเงินเหรอ โอเคไหนไหน โอ้ จริงๆอะนุ๊บใช่นะถ้าเอาไปขายให้กับคนอื่นนะที่คนเหมือนต้องการ pickaxe ดีๆต้องใช้นะถ้าเขาหน้าเนี่ยนายมี pickaxe ดีๆใช้เนี่ย ติดต่อฉันมานะเพื่อนนะว่าขนาดนั้นเลยขอยกไปครับ เฮ้ยตังหลานไอ้เวนเฮ้ยตังผมมึงหักเฮ้ยลุงไม่ต้องไปหมดเลยคนนี้เขาตังผมแบ่งครึ่งนึงแบ่งครึ่งนึงจะไปก่อนนะเพื่อนนะเฮ้ยแบ่งครึ่งนึงบ้าไอ้ลุงเฮ้ยต่อยว่าลุงเฮ้ยมานี่ตบัสมบัติไม่หลานเฮ้ย เฮ้ยหยุดทะเลาะกันเถอะนะคนละหนาลุงเฮ้ยแล้วโอเคผมแบ่งลุงครึ่งนึงเฮ้ยจะดีเหรอดีสิลุงก็ผมอุตส่าห์ช่วยลุงด้วยนะแล้วลุงให้ผมอยู่ด้วยเอ้ยถือว่าหางานนะลุงนะโอ้ยดีจริงเลย <coughs> จำไม่เรื่องเราคือเมื่อคืนได้ไหมเมื่อคืนเหรอก็ไอเรื่องที่ว่าคนนั้นสามารถที่จะทำลายภูเขาได้เหรอเรื่องนิทานไหมลุง ก็อาจจะเป็นตำนานเรื่องจริงก็ได้นะแต่ว่า ลุงเนี่ยจะให้ทำ pickaxe นะลุงให้ผมทำ pickaxe เหรอทำให้ใครอ่ะทำเพื่อตัวเองไงหลานเอ้ยอย่างขนาดเลยลุง แล้ววัตถุดิบจะพอลุงพอสิ แปลว่าเลยนะเอามาเลยลุงได้ลุงผมขอเอา pickaxe กับว่าแบบผมขอจะทำเกรด S หรือเกรด A ลุงนะได้ไหมลุงเอาตามสบายเลยตามสบายลุงโหจัดไปวัยรุ่น ลงมานี้เอาละเกรด เกรด A ทำไงวะเฮ้ยเอาเหล็กมาแล้วกันเหล็กมาเยอะเลย แล้วก็อะไร obsidian เอามาหมดเลย อะไรมาไม่รู้เอามาหมดกัน โอ้เพชรลุงก็เยอะมาหมด ลุงรวยเพชรผมเข้าใจโอ้ยมาหมดตัวนี้มาหมดทุกบ้านเลยนี้โอ้ เอาละ ไม่มีใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย นี่เหรอเนี่ยเดี๋ยวไปเจอลุง คุณลุงครับลุงอ้าวว่าไงล่ะเอ้ยนี่คือแร่อะไรอ่ะ เฮ้ย ลุงลืมเก็บได้ไงเนี่ยเอ้า ลืมเก็บลุงบอกผมมามันคืออะไรลุง คือว่า มันก็แค่เศษหินบอกผมมาลุงเอ้ย มันก็คือแร่แต่นานๆทำลายลุงขนาดนั้นเลยเหรอใช่นะถ้าหลานจะเอาไปใช้หลานก็อย่าโอ้โหมาใช้ดีกว่าลุงเดี๋ยวนี้โอ้โหลุงผมดูว่าลุงใจดีลุงนะเฮ้ยยังไม่ฟังหรือไงฮะฟังกันลุงแต่ผมไม่ใช้ลุงเข้าใจไหมลุง เฮ้ยห้ามไม่ได้เลยเอาละทำเรื่องของแกกันนะ <laughs> ได้ลุงเอาละเกรด A แบบแรกต้องทำอย่างนี้เอาละเกรด B เกรด A คนนี้นะเอาทำ B ดีกว่ารู้สึกว่าต้องทำเจ้าแร่ ยังไงวะเป็นเหล็กเหรอ ยังไงกันเนี่ยวะ ลองไขว้ดูไขว้อย่างนี้ แล้วก็ไม้วางอย่างนี้ปุ๊บ อะไรเนี่ย wooden steel ingot เป็นไม้เหล็กเฮ้ยเหล็กไหลไหมเนี่ย โอ้โหโอเคได้แล้ว ลังไปต่อ เผื่อใช้บล็อกเหล็กต่อเอาทำต่อกัน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค14อันนั้นจะพอ ต่อไปก็ทำเป็นเพชรอย่างนี้เหรอ เอ๊ะหรือว่าอย่างนี้ ยังไงดี อย่างนี้เอ๊ะยังไงวะ เพชรไม่ได้บล็อกเพชรเหรอ เฮ้ยบล็อกเพชรเลยเหรอโหใช้เยอะเกิน ไม่มีใช้เลยโอเคแบ่งเลย15 15กัน ใช้อยู่ ปุ๊บ16อันโอ้ รู้สึกเปลืองเลย ลุงว่าผมไม่รู้ผมใช้เยอะโอ้ยไม่ว่านะนี่ของลุงเอาไว้ทำอาวุธไม่ได้ใช้ขายใช้ซื้อ อ๋องั้นนะครับผมได้เลย เฮ้ยถ้ามันพังแล้วก็ลุงหาด่าผมก็ตายเลย เฮ้ยนี่ไงตอนเนี้ย เอ๊ะ ไงต่อ ต่อไปอัปเกรดเป็น emerald เหรอ โห นี่ใช้หนักกว่าเดิมอีกเนี่ยโอ้โห จะพอในชาตินี้เฮ้ย ปึ๊บ8อัน เฮ้อ ต่อไป obsidian เหรอ เอา obsidian เอาใส่ emerald What is that เฮ้ย เฮ้ย emerald stick What ไม่ว่าเอาเท่าอย่างนี้มา ควายอย่างนี้อุ้ยแต่แล้วอันนึง เอามากันนะ ฮึบโอ้ ได้มาแล้ว ลงไปต่อเนี่ย เกรด A เกรด B มึนหัวนะเนี่ยเฮ้ย ฮะได้แล้วอันเนี้ย pickaxe level B โอ้โห โอ้ได้แล้ว level B นะโอ้ level B เกรด B เฮ้ยแต่รู้สึกว่าเอ้ย obsidian ไม่พอ เดี๋ยวมาลุงทำไรอะผมว่าจะไปหานี่ซะหน่อย ไอ้สิ่งที่เรียกว่าลาวานะเดี๋ยวมาลุง โอ้ยระวังตัวด้วยแล้วกันนะใช่ครับลุง แต่ต้องหาน้ำก่อนน้ำ water จะลองดูซิว่าประสิทธิภาพของเจ้า PXB เนี่ยเป็นไงบ้าง เอาละเก็บน้ำมาลาวาที่เขานี้อ้าวนี่ไงแวบเลยโอ้ โอ้ไก่ลงลาวาเพื่อนอย่านะมึงอย่านะ โอเคเฮ้ยขุดดิโอ้ ความเร็วนี่มันคืออะไรกันนี่ โอ้อุ้ย ทะลุบล็อกเลย โอ้เดี๋ยวนะ ถ้ามันขุดทุกสองบล็อกกันเหรอฮ่าอย่างนี้ล่ะ มันต้อง อุ้ย เฮ้ย is it genius เฮ้ยถ้าเราเอา ไว้บนนี้ปุ๊บแล้วเราก็ขุดตรงนี้ เฮ้ย เป็นการขุด2บล็อกในครั้งเดียวถ้าเราเอาบล็อกออนเอแล้วข้างบนอุ้ย genius ฉลาดอัจฉริยะ อัจฉริยะเนี่ยอะไรอย่างงี้โอ้โหขุดไวจริงเลยแม่เอาดินหาย เทโลดิน เนี่ยนี่เนี่ยจุ๊บ แม่ความเร็วของปีศาจจริงเลย ทำมาเป็นหินแล้วก็นะ มันสบายนี่นอนเลยนี่มันดินไง เฮ้ยโอเคได้วันนี้จะพอวะโอ้โหสุดยอดคุ้มค่าสุดเลยโอ้ยล่วง เอาละไปทำไปเกรด A ดีกว่า แล้วก็ถ้าเป็นเกรด S แล้วก็ มันต้องโหดแน่ๆเลย เฮ้ย ไอ้สูตรได้ครบแล้ว pickaxe level A เฮ้ย ในสุดก็ได้มาแล้วโอ้โหแดงแป๊ะเลยโอ้เก่งมากเก่งมากใช่ไหมลุง เอาละถ้าเราได้จะมีแล้วก็จะขุดตัวนี้ได้นะเลย เจ้าแร่นี่ ปึ๊บ ขุดนะเฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ยเฮ้ย อุ้ยมันช้าอย่างงี้แสดงว่าต้องได้แน่เลย ขอเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ เฮ้ย ไม่เห็นตอบเลย อะไรเนี่ย มันก็ไม่ได้แต่แรกนะทำไมลุงอะทำไมผมขุดไม่ได้ลุง ก็เพราะว่าแร่นะไม่สามารถขุดได้จากการเลเวล A ไงล่ะเกรด A ไม่ได้เหรอ ทำไมลุง จะว่าไงดีอะเจ้าต้องทำเลเวล S มาก่อน เลเวล S ถึงจะขุดได้เหรอ แล้วผมนั้นนี่หมดเชื่ออะไรเนี่ยฮะ โถ่เอ้ย เอาแต่นะถือว่าลุงมีของขวัญให้แล้วกันนะของขวัญไอ้ลุงอ๋อนี่อ๋อนี่นะอันนั้นไหนลุง เฮ้ย นี่มัน เลเวล SS นี่ ลุงไม่ได้ไงลุง <laughs> ก็ลุงจะบอกว่าลุงนั่นน่ะก็คือตำนานพูดได้ยังไงล่ะ ฮะ ลุงนี่นะเป็นตำนานคนที่ทำลายภูเขานั่นไม่เชื่อเหรอก็ลองไปใช้ดูสิลองไปใช้ดูเหรอ ได้ ของจริงด้วยแฮะ SS ขอยืมไฟให้ลุงมองไม่เห็น เอาละถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงแล้วก็ ลุงเราต้องเป็นเทพเจ้าเลย ทำภูเขาได้กันเหรอ มันจะเวอร์ไปนะไม่น่าเวอร์ไม่น่าเวอร์เอาละ ลองขุดดูสักที่กัน ที่เป็นหิน เอาตรงนี้กัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโห เฮ้ยเฮ้ยเอาวะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโหเฮ้ย เฮ้ย อะไรกันนี่ความคือกันอุ้ยอุ้ย อุ้ย เดี๋ยวนี่คือเรื่องจริงโอ้โห ภูเขาหายไปครึ่งเลยโอ้ย ถ้าเราขุดนี่ทั้งวันภูเขานี่หายครึ่งแน่ เฮ้ย โอ้ โอ้ โอ้ยไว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 โอ้ยไปหมดแล้วโอ้ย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 โอ้โห มืดเลย โอ้ ของจริง โอ้ยโอ้เต็มตัวแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้ดูดิผลงานโอ้โหเป็นรูโบเลย โหถ้าลงใช้หมดนี่เป็นเวลาตั้งกี่วันเนี่ยฮะ เฮ้ย คุณลุง ไม่ ท่านมุตำนานโอ้ยไม่ต้องเรียกว่าตำนานเลยเรียกว่าลุงก็พอแล้วลุงสมิธแล้วทำไมลุงให้พวกผมอ่ะข้าอยากหาผู้สืบทอดต่อนั่นเองก็คือเจ้าไงล่ะ ผมเหรอผมไม่มีอะไรผมก็ยังคาเอ็กระดับ S ไม่ได้ลุง <laughs> วิธีการได้ระดับ S น่ะมันยากมากเจ้าคงคิดไม่ถึงเลยล่ะ มันยังไงอ่ะ ทำยังไงถึงจะได้ลุงระดับ S อ่ะเจ้าต้องไปฆ่า Ender Dragon Ender Dragon มังกรนั่นน่ะเหรอโอ้โหผมยอมแพ้ลุงเฮ้ยนะ เอาละแต่นี้ลุงจะให้เธออยู่ที่นี่เอาแล้วลุงจะไปไหนอ่ะ ลุงก็คงไปทางของลุงแล้วกันนะ แล้วแต่ผมมีคุณนี่จะดีฮะโอ้ดีสิก็เธอเพิ่งสืบทอดฉันนี่ล่ะ เอาละ ฉันขอไปก่อนแล้วกันนะแต่เธอไปไหนลุง ไปที่ เรียกว่าสวรรค์ก็ได้มั้ง <laughs> เจอกันนะบ๊ายบายเดี๋ยวสิลุง ให้เอิร์ธ ว่า ฮะมีอะไรนุ๊บฮะทำไมดูเศร้าๆเพื่อน อ๋อไม่มีอะไรคือก็นะ นุ๊กจะเป็นสงสัยถามหน่อยเอาว่าไงเพื่อน นายจำคุณลุงที่อยู่ที่ได้ปะ คุณลุงไหนอะฮะ นายรู้จักคุณลุงสมิธเหรอสมิธไหนฉันไม่รู้นายคือเจ้าของร้านตั้งแต่แรกแล้วฉันเลยมาจ้างนายไงเดี๋ยว นะหยอดนะว่าคุณลุงแก้ไขให้เราเป็นเจ้าของแต่แรก ลุง อะไรประสงค์นายเพื่อนนะ เข้าใจลุงผมจะสืบทอดต่อเอง แล้วนายไม่พูดอะไรอ่ะ มาทำพี่แอ๊กไอ้เพื่อนสนใจเปล่า เอาละได้มาสิจะทำอะไรจะทำหมดเลยจัดไปเพื่อนมาฉันเอาเจ้าดีนะได้เพื่อน